สวัสดีครับพบกับช่อง PJ Family เหมือนเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะพามา ดูดอกเหลืองปรียาธรนะครับ บริเวณถนนเลี่ยงเมือง สุโขทัย ไปจังหวัดตากนะครับสองฟากทาง นะครับก็จะมีต้นเหลืองปรียาธร ตอนนี้กำลังออกดอกสวยสดงดงามนะครับ ก็อย่าลืมมาแวะชมความงามของธรรมชาตินะครับกำลังออกดอกสีเหลือง ครับสำหรับเส้นทางนี้นะครับจากสุโขทัย ไป จังหวัดตากนะครับเป็นถนนเลี่ยงเมือง ก็ตอนนี้ดอกเหลืองปรียาธรนะครับกำลังออก อย่างสวยสดงดงามนะครับ ถ้าท่านใดต้องการที่จะมาชมความงามนะครับความงามตามธรรมชาติ ก็ รีบมานะครับตอนนี้ดอกเริ่ม ออกอย่างเต็มที่แล้วนะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับที่สนใจความงามของดอกเหลืองปรียาธรครับ ได้จอดรถข้างทางแล้วก็ลงมาถ่ายรูปนะครับ เพื่อเก็บบรรยากาศเอาไว้ดูนะครับ ว่าตอนนี้ ถนนสาย เลี่ยงเมืองสุโขทัยไปตากนี้เป็นถนนที่เป็นไฮไลท์นะครับ มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวด้วยนะครับมาร่วมถ่ายรูป มาชื่นชมความงามนะครับถ้าท่านใดผ่านไปผ่านมานะครับ ก็มาแวะ ชื่นชมดอกเหลืองปรียาธรนะครับ ก็มาได้เลยนะครับช่วงนี้ บริเวณถนนเกาะกลางนะครับจะมีต้นเหลืองปรียาธรยาวไปจนสุดลูกหูลูกตาเลยครับ กำลังออกดอกสวยสดงดงามก็อย่าลืมนะครับมาแวะมาถ่ายรูปมาเยี่ยมชมความงามได้นะครับ